คือเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของคน ซึ่งคนอื่นไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวด้วย ใครก็จะชอบอะไรเขาจะชอบส้มโอหรือชอบแตงโมมันก็เรื่องของเขาใช่ไหม ถ้าเราไปอยากให้เขาไม่ชอบแตงโมมันก็ไปฝืนใจเขาอีกเขาก็ทำไม่ได้ ฉะนั้นอย่าไปบังคับใจคน นะอันนี้เป็นความผิดของพ่อแม่เอง พ่อแม่ไปอยากจะไปบังคับให้ลูกทำตามใจของตนเอง มันก็ทำให้ตัวเองทุกข์ขึ้นมาไม่ใช่ใครทุกข์หรอก ความทุกข์เกิดจากความอยากของเรา อยากในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ งั้นอย่าไปอยาก เมื่อรู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้เขายังต้องคบของเขาเขายังชอบของเขาแบบนี้อยู่ก็ปล่อยเขาไปเท่านั้นเอง เราไปเกี่ยวข้องกับเขาทำไม เราเลี้ยงเขามาเพื่อให้เขามีความสุขไม่ใช่เลย แล้วถ้าเกิดความสุขของเขาเป็นการไปชอบคนเพศเดียวกันมันเสียหายตรงไหนนะ ใช่ไหมมันก็ไม่มีความเสียหายตรงไหน มันเพียงแต่เป็นความรู้สึกนึกคิดของเราว่ามันไม่ดีเท่านั้นแต่ถามจริงๆมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ เขาก็เป็นคนเหมือนกันคนเพศหญิงเพศชายมันก็เป็นหญิงเป็นชายเหมือนกันมันก็เป็นคนเหมือนกัน เขาจะรักกันชอบกันมันก็เป็นเรื่องของเขา อันนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยให้พ่อแม่เขาทุกข์ไป ลูกก็จะทำอะไรก็ทำไปอันนี้ไม่ถือว่าเป็นการเนรคุณไม่มีอะไรเขา ไม่ได้ขาดความเคารพอะไร อันนี้มันเป็นเรื่องของจิตใจของแต่ละคนที่ควรจะเป็นอิสระ ที่สามารถเลือกได้ตามความต้องการของตน อย่างพ่อของพระพุทธเจ้าก็เครียดกับพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าไปบวช แต่พ่อไม่อยากให้บวชอยากให้อยู่เป็นกษัตริย์จะได้เป็นมหาจักรพรรดิ พระพุทธเจ้าก็ไปใช่ไหม ไปบวช ดังนั้นบางทีบางเรื่องมันที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับความผิดถูกดีชั่ว มันเป็นเรื่องของทัศนคติของความพอใจนี่ก็ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องของความคิดของคนอื่น ถ้าเราทำไปแล้วไม่ทำให้เกิดความเสียหายเดือดร้อนกับใคร